สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ อันดับแรกก็ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาเลยนะครับ เอาตอนนี้หมู่ผมกำลังไล่ใส่แปนะครับ ใส่ซีไลนะครับ เพื่อสิยิงฝ้านะครับ เอาไปเบิ่งกันครับ ใส่โครงซีไลนะครับ มื้อวานนี้พ่อหลงกับพี่ทัศน์ก็ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วทางหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ทางของผมแล้วบัดนี้ เอาไปเบิ่งผมกับพี่ทุนนะครับ เฮ็ดนำกัน ช่างสีลายใหญ่นะครับ
โอ้ มันเจ็บ มันเจ็บ
มา สบายไหม
มันเขามันยังดีเลย
แม่งเอามา เอาดอกเงี้ยมา เอาวิ่งลงเครื่องมาก่อนเลย เอาไหนคนละตัว เอาลูก บ่ไปนำครับ เขาบ้านไปใส่กับบ่ไปนำ ไปให้อะไร อยากแข็งมาที่ไหนก็ได้
นี่ว่าจะมีโกงเนาะ
ปรับเองก็ได้ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ใส่ที่ไร่นะครับ ใกล้สิแล้วแล้วครับ เมียมาเลย ก็นี่ต้องยิงน็อตใส่น้ำเลยครับ บ่ว่าบ่ยิง เพื่อความแข็งแรงของซี่ไล่นะครับเนาะ เต็มแล้ว ไฟเต็ม นี่นะครับ ตอนนี้ก็อีกบ่เกินจักหน่อยนะครับ ก็แล้วแล้วครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเบิ่งตอนขนแผ่นขนอิหยังเนาะครับ ขึ้นมาไว้เนาะ ตอนนี้เนาะ นี่สร้างทางนอก อันทางข้างก็แอ้มแล้วหมดแล้วล่ะครับ นี่หมู่พิทักษ์กับพ่อหลงกำลังเฮ็ดโครงอยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดโครงด้านนอก เพื่อที่ได้ยิงอันใหม่เนาะครับเนาะ นี่เป็นหน้าต่างนะครับ นี่ คนพิทักษ์ที่ปุ้ยพุ่น ทีมงานหลายเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ทางในนี่ผมก็เฮ็ดกับพี่ทูนสองคนนะ